ผู้หญิงทำมาหากิน
ร่วมทำมาหากินโดย ยาสีฟันวันเดอร์สไมล์เสริมความมั่นใจทุกรอยยิ้ม เวลาเปลี่ยน มั่นใจไม่เปลี่ยน ไทรราจีน่า
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ฮะ
ได้ยัง
เดี๋ยวดิใจเย็นใจเย็น ขอห่อให้มิดชิดก่อนเว้ย
เฮ้ยเร็วๆนะจะลงแดงแล้วเร็วๆจะไม่ไหวแล้วเนี่ย
จะไปทำกระบอกแล้วเนี่ย
นี่ใจเย็นๆเดี๋ยวได้ฟินได้เคลิ้มกันแน่นอน
เร็วๆงั้นรีบจัดการ
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ๊ยอะไรอะไรเนี่ย โอ๊ย อะไรเนี่ยตามจับอะไรหมาเนี่ย
มากินด้วยไม่จับไม่กินอยากกินด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ไม่ได้มาจับใช่ไหม
ไม่ได้จับอยากกินด้วย
จะมากินกับพวกเราด้วย
ใช่
แล้วไป
ไปนี่
โอ๊ยทำไมเหนื่อยจังวะ
วิ่งแค่นี้ก็เหนื่อยนะ
ไม่คุยกับเขาเหนื่อยคุยกับเขาเหนื่อย
เดี๋ยวเราค่อยมารู้ว่าที่เราแสดงไปเมื่อสักครู่เนี่ย
คืออะไร
เรื่องอะไรของของใครนะคะแต่ว่าตอนนี้เปิดรายการกันก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ผู้หญิงทำมาหากิน
อาเจ๊เล่าให้คุณผู้ชมฟังสิ
เรื่องที่เราแสดงเมื่อสักครู่นี้ก็คือเป็นเรื่องราวของแขกรับเชิญของเรานี่แหละ
เขาเป็นพ่อค้าหมูกรอบสู้ชีวิตแต่ชีวิตมันสู้กลับว่า
ต้องขายหมูกรอบแบบลับลับล่อล่อตอนไปพบกับเขาเรามีคลิปที่ทำให้เขาจะมีชื่อเสียงโด่งดังใน ติ๊กต๊อก เรียกว่าคนดูเป็นหลายๆล้านเลยนะคะ
มาดูดิ
เดี๋ยวไปดูคลิปกันค่ะ
ยังไงพี่เอาอะไรเอาเท่าไหร่เท่าไหร่ พี่ลองแป๊บนึงนะลองนี้แหละไม่ต้องรอแป๊บเดียวรอแป๊บเดียวตามผมมาตรงนี้พี่ตามมาครับ
อันอันหมูกรอบแล้วเนี่ย
หมูกรอบอยู่นี่พี่หมูกรอบอยู่นี่เอากี่ขีดครับเอากี่ขีด ขายหมูกรอบได้บรรยากาศมากเหมือนขายหนังที่สะพานควายเลย
อย่างนี้เหรอ
ไปเรียกลูกค้าตรงนู้นแล้วก็วิ่งมาสับตรงนี้
เอาร้อยหนึ่ง
ได้ครับเดี๋ยวเติมให้จ้ะ ไปสองขีดเลย
ขอต้อนรับคุณอันหมูกรอบซ่อนแอบ
สวัสดีครับ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
เดี๋ยวก่อน
มันเป็นแบบนี้ทุกวันเหรอ
ก็เป็นบางวันครับวันที่เจ้าที่เขาจะมาเพราะว่าวันไหนถ้าถ้าวันไหนขายไม่ดีเขาจะไม่มา
เออ พี่ เดี๋ยวก่อนแล้วทำไมจะต้องทำลับๆล่อๆอย่างนั้นด้วยพี่
ดูต้นทางถ้าเขามาแล้วคือเราก็เกรงใจเขาแต่เราจอดแค่วันละชั่วโมงเดียวไง เราไม่รู้จะไปเช่าไหนเช่าในตลาดก็ไม่ได้เพราะขายกันสี่ห้าชั่วโมง
เออ
แล้วก็แบบเราลูกค้าจะโทรสั่งแล้วเราก็ไปจอดตรงนั้นอ่ะแล้วก็สับสับให้ลูกค้า
คือจริงๆเป็นเทศกิจนะอันนี้เขาก็ทำตามหน้าที่เขา
ใช่ครับแล้วทีนี้พอลูกค้ามาพักหลังลูกค้าไม่ค่อยๆมาชอบมาพร้อมกัน มารอตั้งแต่บ่ายสามโมงมาต่อคิวยาวรถจอดเต็มไม่หมดก็สมควรให้เขามาไล่แล้วล่ะครับ
เอ๊ะคุณอั๋นคะแป๊บนึงแป๊บนึงข้างในนั่นแม่ยานางเหรอคะหนูว่าไง
มีคนดูต้นทาง
อ๋อคนดูอ๋อ
อ๋อเหรอ
ใช่ดูต้นทาง
คนที่สำคัญมาก
เขาจะโทรหาเราเหรอ
เขาต้องนั่งอยู่ในรถเนี่ย
เอาออกมาตรวจมาตรวจก่อนไหมเรา
ตรวจลงมาตรวจฉี่
โอ้
โอ้
สวัสดีค่ะ
อันนี้เฮียชัย
อะไรคะ
พี่ชัยครับผม
พี่ชาย
ทำกันอยู่สองคน
ของเฮียเขามีน้ำผลไม้ลอยแก้วเขาทำเองเขาเขาไม่ได้ทำเองเขาบังคับให้เมียทำ
ติ๊กต็อกวิวไอ้ยอดอันนั้นนะ
ครับ
สองล้านวิว
ผมก็ถ่ายถ่ายเล่นในถ่ายตอนเหตุการณ์จริงด้วยแต่ว่าวันนั้นคือเทศกิจเขามาแล้วบอกวันนี้ห้ามจอดนะ เอ้าทอดหมูมาแล้วสี่สิบโลทำไงวะผมก็เลยยกหมูไปตั้งไว้ตรงนั้นมันจะเป็นเวิ้งเข้าไปในป่าแล้วไปแอบแล้วก็มายืนยืนนำคลิปเลยพอลูกค้าเราเขาเห็นเราอ่ะผมก็แต่งตัวอย่างนี้แหละเขาเห็นผมว่าเป็นนันรู้กันอ่ะหมูกรอบหมดยังครับเออจอดรถก่อนแล้วก็มามาเลือกหมูก่อนครับอะไรอย่างนี้
แล้วแล้วเวลาลูกค้าจะซื้อก็ทำท่ามันอย่างนี้ป่ะ
ลูกค้าบอก
เหมือนกันไหม
ลูกค้าเขาจะคอยดูช่วยด้วยเวลาเขามายืนต่อคิวอ่ะเขาจะคอย
เป็นอันรู้กัน
แล้วก็มีฝั่งตรงข้ามเขาจะคอยตะโกนเทศกิจมาแล้ว ลูกค้าก็ไปกันก่อนเดี๋ยวค่อยมาใหม่
แสดงว่าลูกค้าเป็นลูกค้าประจำคือซื้อกันจนรู้แล้วว่าเนาะ
ครับ
รู้ทางรู้ทาง
หมูกรอบหมดยัง
ยังครับยัง
ไม่เห็นเหรอตรงนี้นะ
นี่มาดูของเขาใกล้ๆเลยดีกว่า
น่ากินมากนะคะ
น่ากินมาก
นี่ผมก็ทำมาให้สามสิบเอ็ดกิโล
โอ้โห
ฟูนะหนังยังฟูเลยแสดงว่าต้องกรอบแน่แล้วดูข้างในดูนุ่มมาก
นี่เรามาดูอันสับ
อันจริงว่าเขาบอกว่าหนูขายหนึ่งชั่วโมงหมดเลยอ่ะ
ครับบางวันก็ยี่สิบนาทีก็จะรถปุ๊บหมดปั๊บเลยลูกค้ามาต่อแถวคือผ่านับเรานับดูหมูแล้วปุ๊บเราก็นับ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 แล้วก็ให้ลูกค้าแค่คนละสองร้อยนะครับพี่แล้วก็ผ่าครึ่งแถวแล้วกลับบ้านไปไม่ต้องกินร้านผมไม่มีบัตรคิวนะใครจะมากินมาตบกันเอาเองนะครับ
แต่ละวันเปลี่ยนที่เลยไหม
ไม่เปลี่ยนจอดตรงนี้
จอดตรงนี้ทุกวัน
ทุกวันไปก่อนก็ไม่ได้กินไปช้าก็ไม่ได้กิน
เออ
อ่ะทำไมไปก่อนไม่ได้กินนะ
ยังไม่ยังไม่มาไง
อ๋อยังไม่มา
เพราะหมูกรอบผมเนี่ยจะทำอย่างนี้พี่ทำตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า
เจ็ดโมงเช้า
กระบวนการเดียวเสร็จรวดตอนบ่ายสามโมงอาบน้ำแป๊บนึงคนของขึ้นรถก็ออกมาตั้งสามโมงครึ่งเพราะว่าหมดก็คือมันทำสดใหม่ทุกๆวัน
คือที่ลูกค้าติดใจอาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้เนาะเขาทำสดใหม่
สดไงมันก็เลยไม่เหม็นหืน
มาแล้ว
บอกว่าบางทีแบบลูกค้าถึงกับมาด่าเราเลยเหรอไม่ได้กินอ่ะด่าทำไมอ่ะ
ลูกค้าบางคนก็โพสต์หน้า Facebook ว่าไม่ไปแล้วไปหมดความพยายามแล้ว
เขาบอกใครนะอะไรแล้วรอนานทันานที่สุดเท่าไหร่นะลูกค้า
สี่วันสี่วัน
สี่วัน
สมควรดู
สมควรไหมล่ะ
เฟซบุ๊ก
ครับก็เรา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 จำกัดการผลิตไว้แค่วันละเท่านี้คือวันธรรมดามีสามสิบกิโลวันเสาร์ที่เราก็เราโมโลภมากหน่อยห้าสิบโล
แล้วหมดไหมล่ะ
หมด
หมดทุกวันนะหมดทุกครั้งร้านจ๋าเคล็ดลับก็คือเป็นเป็นอะไรที่แบบสดใหม่
ใช่ครับ
ได้กินของสดใหม่
หมูกรอบเราไม่ใส่ผงชูรสด้วย
อ๋อแล้วใส่รสดี
ไหนอันอันสับโชว์สิ
เดี๋ยวให้พี่ bobby ก่อนเลยสับโชว์ไม่ได้พี่ต้องเคี้ยวโชว์อย่างเงี้ย
หนังเลย
พี่วิววี่เคี้ยวโชว์อ่ะ
ฟันหลุดกรุ๊ปลูกจะขำ
หมูกรอบของอันนะครับกินก็ตายคายก็รอด
แต่ก็บอกว่าน้ำจิ้มก็เด็ดมาก
ครับน้ำจิ้มรสชาติบัตรครับ จริงจริงน้ำจิ้มรสชาติบัตร
แสดงมันจะต้องแบบว่าเจ๊ลองจิ้มไหม
ไปเรียนที่ไหนมาไปเรียน
อ๋อไม่ได้เรียนเลยจ้ะพี่จ๋า
เฮ้ย
ก็แต่ว่าก็มีคนสอนก็คือผมตอนแรกผมผมผมเองค่อนข้างชีวิต ค่อนข้างแบบ ค่อนข้างเร้าใจนิดนึงโตมาก็ไม่มีพ่อเกิดมาไม่มีพ่อมีแม่เลยพ่อแม่ผมผมไม่รู้หรอกว่าเขาประสบปัญหาอะไรนะ เขาผมมาจ้างเลี้ยงที่บ้านรับจ้างเลี้ยงเด็กที่ที่นนทบุรี แล้วเสร็จแล้วผมก็ไม่ไม่รู้ไม่รู้เขามีใบเกิดรู้ชื่อด้วย
แต่ว่าอันก็ไม่ได้ออกตามหาด้วย
ไม่ไม่
ไม่จำเป็น
เราก็ไม่ได้รู้สึกว่า
ก็จำเป็นแหละตอนนั้นแต่เราก็เราจะไปหายังไงสมัยนั้นไม่มีสื่อโซเชียลไม่มีเฟซบุ๊กไม่มีกูเกิลอะไรไม่มี ถามว่าตอนนี้รู้ไหมรู้แต่ก็
อ๋อเหรอ
ไม่ไม่
อ๋อแต่ทุกวันนี้รู้แล้ว
เติบโตมากับใครอ่ะ
เติบโตมากับแม่ครับแม่แม่ที่เลี้ยงมาที่เขาจ้างเลี้ยงเด็กชื่อชื่อยายจันเนาะอยู่ซอยเรวดีสาม
ที่รับจ้างเลี้ยงเด็กไงเห็นบอกนี่เขาทำกับข้าวเป็นเด็กปสาม
ใช่ใช่บ้านผมแบบแม่ผมเขาก็จะทำงานเขาเราก็เขาก็สอนเราหุงข้าวแบบเช็ดน้ำอ่ะ
เออเออ
เออพี่
ดงดงน้ำดงน้ำ
ตั้งแต่ปสามใช่ดงข้าวเสร็จแล้วก็ดงข้าวทำกับข้าวกินเองเหลือไว้ให้แม่ด้วยแล้วก็เอาไปกินโรงเรียนด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ปสาม แล้วพอมาเราเราเราตอนแรกเราก็ทำทำทุกอย่างเป็นช่างซ่อมรถ ปะยางรถยนต์เด็กปั๊มใช่ หม้อน้ำรถยนต์แอร์บ้านช่างไฟ
อุ้ย
เนี่ยแสงสีเสียงเนี่ย ผมเคยฉาย follow ให้พี่พี่ตั๊กด้วยสองสาม
ฉายพี่ไหมพี่ไม่ได้กบเป็นกบ
ก็พี่ตั๊กขึ้นมาฟรีเขาบอกมองไม่เห็นพี่ตั๊กเลยฉายสว่างสว่างเลยนะคนอื่นฉายเจ็ดสิบของพี่ตั๊กฉายร้อยยี่สิบ
เร่งเร่งแสง
ช่างไฟ
ฉันน่ะฉันไปร้องเพลงที่ไหนนะพี่อันจะตามส่องไฟดิฉันตลอด
นึกว่ากบ
กี่งานนะอัน
สองสามงาน
สองสามงานคอยส่องไฟฉัน
อันจ๋าเห็นบอกว่าด้วยความที่เราเป็นคนคลั่งรัก เป็นจุดเริ่มต้นทำให้เรามาเป็นพ่อครัวตัวจริง
ครับตอนแรกตอนแรกก็ทำงานอยู่เนี่ยเก็บสายพุ่งสายไฟอยู่ตามสตู
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคลั่งรักอ่ะ
งานนั้นงาน Freshie Guy and Girl ที่มหาสารคามเป็นงานรับน้องใหม่พวกปีหนึ่งมหาวิทยาลัยมหาสารคามก็ไปเจอ ไปเจอผู้สาวแหละแล้วก็เราก็กลับมาทำงานเดินแล้วก็ขึ้นลงขึ้นลงสารหาผู้ติดสาวแหละ
ระยะทางก็เลยทำให้รักเนี่ย
ใช่แล้วก็ก็คือผมเล็งไว้แล้วไอ้ร้านเราส่งผู้ช่วยกุ๊กไว้แล้วก็ผู้ช่วยกุ๊กอยู่สี่พันห้าร้อยห้าสิบนี่แหละ แต่เราเก็บเงินนะตอนนั้นอ่ะเราใช้เงินห้าสิบบาทแล้วเก็บเงินละร้อยเก็บเงินได้หมื่นหนึ่งไปเปิดร้านเลย
เปิดร้านเป็นของตัวเองสุดท้ายก็เจ๊ง
ครับ เจ๊งหลายร้านด้วย
เห็นว่าห้าหกร้านเลยเหรอ
ที่สารคามเรื่องมาหกร้าน
โอ้โห
เฮ้ยแล้วเจ๊งทุกร้านเลยเหรออันเนาะ
ไม่ทุกร้านหรอกพี่จริงๆความนั้นตอนเจ๊งไม่โทษใครหรอกนะก็โทษตัวเองที่เรายังเด็กอยู่
เราใจร้อนนะ
ผมนี่คือพอโตมาเป็นเจ้าของร้านอย่างเดียวเลย
อ๋อ
ในสมองในสมองในสมองเคยรู้เป็นเจ้าของกิจการตั้งแต่เด็กมาเลย
ไม่ไม่ชอบเป็นลูกน้องใคร
ก็จำเป็นต้องเป็น
ประสบการณ์อาจจะน้อย
ไม่มีทุนไม่มีพ่อมีแม่ใครอยากเปิดร้านพ่อแม่ออกเงินให้เราไม่มีอ่ะ
แล้วผู้หญิงที่เราคลั่งรักเขาล่ะเขาอยู่เคียงข้างเราไหมในขณะที่เรา ล้มล้มอยู่
อยู่แต่ถึงเวลาเราเรียนจบแล้วเขาต้องไปเราส่งสี่ปีคนสี่ปีคนสี่ปีคนมีสัก อยู่ที่
เดี๋ยวนะ
แล้วอยู่มหาวิทยาลัยอ่ะ
สงสารหรือจะสมน้ำหน้าดีวะ
โถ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 น่าสงสารพี่อั๋นเสียจริงๆเลยค่ะทำงานส่งเสียเข้าเรียนจบแท้ๆสุดท้ายเขาก็จากไป เรื่องราวสู้ชีวิตของพ่อค้าหมูกรอบคนนี้ยังไม่จบง่ายๆค่ะคุณผู้ชมพักคลายความเครียดกันแป๊บหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเรื่องสนุกสนุกจากผู้ชายคนนี้ยังมีอีกเยอะ
ทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
ป้า ป้า ผัวฉันหาย
ทำไมเออทำไมแม่มาตามหาผัว
อ้าวเห็นป่าไหม
ทำไมเป็นชะนีร้องเป็นชะนีเลย
เดี๋ยวก่อนนะ
เออ
หนูเห็นเขาเข้าไปกับผู้หญิงในนี้คุณแม่
จริงเหรอ
นี่
ได้ข่าวว่าเป็นหมอนวดด้วย
เฮ้ยโอ้ย
เราเราไม่สบาย โอ้
แม่
อีก เออ อะไรอีก ตรงนั้นแหละ
บัตรสีบัตรเถลิงที่สุดเลย
ไม่เอาไม่เดียวไม่เดียว
ออกมาเดี๋ยวนี้นะ ออกมา
ผู้ชายนี่เนาะ
เร็วเปิดเร็ว
สบาย
ออกมา เอาออกมา
ออกมานี่ป๋าออกมานี่ออกมานี่สิ
เอาเลยคุณแม่
ทำอะไรอยู่บัตรสีบัตรเถลิงอีกคนนึงไม่ใช่
ใครออกมาเลยออกมาเดี๋ยวนี้มาเดี๋ยวนี้เลยนี่
อะไรเนี่ย
อะไร
เป็นใคร
คนนี้ใช่ไหมไฮ
ใช่
นี่ทำไมจะมาแย่งสามีคุณแม่ฉันเหรอ
แค่นวดจะต้อง เข้าศอกเหรอ
อาขาเขาเรียกหัวเข่าหัวเข่า
เข่าป๋าเข่าศอกอยู่นี่ป๋าศอก
แล้วนี่อะไรป๋าพาผู้หญิงมาที่นี่ทำไมอ่ะ
คุณทำอะไรกันสามีคันคะ
ป่าเรียกหนูมานวดค่ะ
ไม่ใช่เลยเมื่อกี้ป๋าพูดเอาแรงๆอีกเอาแรงๆอีก
ใช่หนูก็เลยต้องเอาแรงตามเลยค่ะตามแรงป่าเลยค่ะ
แล้วนวดด้วยอะไรอันนั้นอะไร
นายหญิงค่ะ
โอ้ทำไมหอม
อ๋อน้ำมันนวดนายหญิง
แม่หนูได้กินอะไรทำไมหอมจังเลยเนี่ย
อันนี้ปะคะ
ใช่ค่ะคุณแม่
เอาตายแล้วต้องคุยกันแล้ว
นี่เหมือนอโรมาเลยอ่ะ
ป๋าจะไปไหนก็ไปไอ้เรื่อง
ให้ป่าไปแล้วเหรอคะ
เดี๋ยวน
วดกับใครกันเรื่องของฉัน
ใครนะแป๊บนึงนะสรุปใครติดใจใคร
มันเหรอป่ะ
เออนวด
ป๋าป๋าดีไหมดีไหม
ดีหอมมากเลย
หอมมาก
หอมมากเลยหอมมาถึงนี่เลย
โอเคป๋าป๋าป๋าไปใช้พี่กรณ์นวดต่อไปเลยป๋า
ขออนุญาตแนะนำแขกรับเชิญให้คุณผู้ชมได้รู้จักนะคะนี่คือคุณกุ๊กค่ะต้องบอกว่าเธอเป็นเจ้าของแบรนด์ที่ถือว่าเป็นภูมิปัญญาของชาวไทยเนี่ยที่โด่งดังนั่นก็คือแบรนด์น้ำมันนวดนายหญิงค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
เป็นน้ำมันนวดที่ชาวต่างชาติติดใจมากๆน้องน้องน้องกุ๊กเพราะอะไรคะจุดเด่นทำไม
จริงๆแล้วมันเกิดมันเกิดจากที่ว่าคนไทยเนี่ยค่ะอยู่ในประเทศไทยแต่เขาไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศมีธุรกิจต่างประเทศแล้วเขาเห็นของเราแล้วรู้สึกว่าใช้แล้วดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยเอากลับไป ใช้
ใช้ที่ต่างประเทศ
แล้วพอเขามีร้านสปา มีแบบเป็นร้านนวดเขาเอาสินค้าเราอะค่ะไปนวดให้ฝรั่งแล้วเกิดฝรั่งเขารู้สึกชอบเขารู้สึกว่าเขาผ่อนคลายแล้วเขารู้สึกแบบหายเครียดอะไรอย่างเงี้ยแบบเส้นตึงอะไรต่างๆเขารู้สึกดีแล้วก็เลยกลับมาเป็นลูกค้าประจำมันก็เลยมีการแบบ reorder ซ้ำแล้วเขาก็โทรมาขอบคุณเรา
จริงๆแล้วสำหรับคุณคุณกุ๊กเองทำขายในเมืองไทยหรือว่ามีร้านนวดที่เมืองไทย
จริงๆแล้วกุ๊กไม่มีร้านนวดเลย
แต่เป็นแค่ product เฉยๆ
ใช่จริงๆแล้วตัวนี้ค่ะเรื่องของเรื่องนะมันเกิดจากที่ว่าคุณยายคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยคือชอบทำไอ้ลูกประคบที่เราจะมองแบบเนี้ยกุ๊กนึกว่าเป็นลูกตุ้ม คือกุ๊กก็แบบเด็กๆก็เนาะแบบมันเป็นรุ่นสู่รุ่นแล้วก็เอ๊ะทำไมเวลาเขามาแบบเพื่อนๆมาหรือใครมาทำไมจะต้องแบบ เอ๊ะอยากจะแบบขอไปใช้ห้าอันสิบอันแล้วบางทีให้เราวิ่งไปเอาที่ซึ้งที่เขาอบไว้เป็นหม้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแก้เส้นตึงตรงนี้ปวดตรงนี้ตรงนั้นแล้วเรารู้สึกว่าคนสูงวัยหรือทุกเพศทุกวัยเขาใช้แล้วเขาโอเค กุ๊กก็เลยรู้สึกแบบ เอ๊ะมันต้องมีทางที่มันจะทำให้มันลดขั้นตอนได้มากกว่านี้ไหมมันก็เลยทำให้เราเกิดไอเดียวันนี้ของคุณยายแกะค่ะ
มันมีสมุนไพรอะไรบ้างอะน้อง
ตัวนี้มันก็จะมีหกชนิดนะคะก็คือมีตัวยูคาลิปตัสพิมเสนน้ำมันเมล็ดเมโดโฟมการบูนน้ำมันรำข้าวแล้วก็น้ำมันมะพร้าวค่ะพอมาใส่รวมกันเนี่ยผิวเราอะชุ่มฉ่ำไม่มีอาการแบบที่รู้สึกแบบแพ้
ไม่ได้ปวดแสบปวดร้อน
เพราะว่าอย่างนี้ค่ะพี่หนูแหม่มคือกุ๊กการันตีว่ามันไม่มันไม่แสบมันไม่ร้อนเนื่องจากว่าอะไรเพราะว่าน้ำมันมะพร้าวกับตัวเมล็ดเมโดโฟมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะช่วยผิวดีมันก็เลยเป็นจุดกำเนิดทำให้เราแบบมีสินค้าออกมาเป็นน้ำมันนวด
ขอดูได้ไหมคะว่ามันเป็นแบบทรงทรงมันน้ำมันมันเป็นประมาณไหน
กลิ่นหอมหอมเนาะ
น้ำมันนวดของเรานะคะก็จะไม่ผสมในส่วนของแอลกอฮอล์นะคะ
แล้วก็ไม่แสบ
ไม่แสบผิว
ไม่แสบค่ะไม่แสบผิวแล้วก็
ทาลงไปแบบนี้เลย
ไม่ติดเสื้อผ้าด้วย
ใช่เนี่ยค่ะ
เห็นมันเหลืองๆ
หมายถึงว่าทาเสร็จปุ๊บมันก็ซึมเข้าไปเลย
ไม่แสบผิวแล้วก็ไม่เหลืองไม่ติดเสื้อผ้าเราค่ะ
อันนี้คือเราทาในผิวเรานะคะแต่ถ้าจะนวดต้องทำยังไงสาธิตให้ดูได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
แล้วเวลานวดหนูต้องใช้แรงไหมคะหรือว่าแล้วแต่
หนูทาอย่างนี้เลยค่ะ
อย่างนี้
ทาเบาเพราะว่า
ไม่ต้อง
จริงๆแล้วกูไม่อยากให้ทาไม่อยากให้แบบนวดแรงๆ
แต่น่องๆพี่ตั๊กล่ะคะถ้าเป็นน่องๆอย่างนี้
อันนี้สมมติอ่ะหนูลอง
ลองดูลองดูอ่าหนูทาเองเลยใช่ไหมลูกนี่อย่างนี้อ๋ออย่างนี้เลยเหรอ
ค่ะ
ก็ก็แค่นี้เนาะไม่ต้องเยอะเออถูไถถูไถไปมา
พี่หนูแหม่มคือกุ๊กจะบอกว่าไม่ต้องห่วงของนะทาไปเลย
พี่ตั๊กใส่ส้นสูงเวลาพอนอนเนื้อตรงนี้มันจะดิ้นนะหนู
โอ้
มันดิ้นมันจะแบบดิ้นน่ะ
ใช่มันเป็น
ทาเลย
น้อง
ทาเลย
น้องน่าจะน้องน่าจะไม่ต้องละให้คนนู้นดีกว่า
ให้แม่มา ให้แม่ลองเองใช่ค่ะแม่เคสเคสเคสของเรา
และดึงขึ้นสิคะดึงขึ้นสิคะ
จะเป็นตรงนี้หนูเนื้อก้อนเดียวเนี่ยบางทีนอนมันจะดิ้น
มันมันเหลืองจริงแต่มันทานไม่ได้
ไม่เหลือง
มันซึมไปเลยเนาะ
ดี
เลย
ดี
เหนอะหนะด้วย
ดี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 
แล้วกินดินชอบ
ใช่แม่ดมเหมือนแม่
เหมือน
กินผ่อนคลายนะ
ไม่ติดกาว
ขอบคุณขอบคุณนางแบบของเรานะลูกนะ
ขอบคุณค่ะ
เออกุ๊กเอาเอาโปรมาไหมคะ
เอามาสิคะใส่กระเป๋ามาเลยค่ะแม่
กุ๊กขาแม่ขอโปรหน่อยได้ไหมลูก
ได้ค่ะคุณแม่สำหรับรายการนี้นะคะสามขวดนะคะหนูแถมให้ฟรีไปอีกสามขวดจากปกติเนี่ยราคาขวดละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท จะอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบ วันนี้ราคาพิเศษเฉพาะในรายการนี้นะคะเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
ต้องจัดหกขวดหกขวด
ใช่ค่ะแล้วก็สามารถโทรสั่งซื้อได้ที่เบอร์มือถือ ศูนย์ เก้า ห้า หก ห้า สอง สอง แปด เก้า สาม หรือเบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง เก้า สาม นะคะ add ไลน์ที่ เอ็น วาย หนึ่ง แปด หรือถ่ายหน้าจอที่เป็น คิว อาร์ code ได้เลยค่ะ
นี่
คุณแม่ค่ะหนูเคยใช้ค่ะหนู
คุณแม่เคยใช้
อ๋อเหรอ
แล้วคุณแม่จำได้ไหมที่หนูบอกว่าหนูหนูเคยล้มอะค่ะเมื่อ สิบห้า สิบหก ปีที่แล้วแล้วหัวเข่าหนูรู้สึกหนูหนูรู้สึกหนูเสียว
มันไม่เหมือนเดิม
ใช่หนูได้ไอ้เนี่ยค่ะ
นายหญิงเนี่ย
นายหญิงเนี่ยค่ะมา
หนู
มาทาอยู่สักประมาณระยะหนึ่งแล้วหนูก็รู้สึกดีแล้วก็คลายเลยค่ะบอกเลยนะคะของก็ใช้ดีจริงๆนะพี่สุนใช้แล้วนะ
ใช่ส่งฟรีนะคะไม่มีค่าบริการเพิ่มพิเศษสำหรับรายการนี้เลยค่ะ
นี่เลยพิเศษจริงๆคุณผู้ชมค่ะสามขวดซื้อตอนนี้แถมอีกสามขวดในราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาทแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนี่อ้าวสั่งซื้อได้ที่
ไลน์ แอดนะคะ เอ็น วาย หนึ่ง แปด ค่ะหรือสแกน คิว อาร์ code ได้เลยหรือเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า หก ห้า สอง สอง แปด เก้า สาม หรือเบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง เก้า สาม ค่ะ
แล้วไม่ต้องกลัวนะของเรามาตรฐานการผลิต
ใช่ค่ะ
มาตรฐานการผลิต
จริงๆแล้วตัวนี้กุ๊กต้องบอกก่อนว่าด้วยเรามีทีมผู้เชี่ยวชาญในการดูแลสูตรโดยเฉพาะเราจะไม่มากไปน้อยไปสำหรับส่วนผสมต่างๆไม่ต้องไปคิดทำเองไม่ต้องทำมือแล้วก็มีโรงงานที่ได้มาตรฐานพอเรามีโรงงานที่ได้มาตรฐานนะคะดังนั้นเนี่ยการผลิตขั้นตอนต่างๆมีการบ่มมาเป็นปีๆกว่าจะออกมาเป็นขวดอย่างเงี้ยได้นะคะไม่ใช่ว่าแบบสามวันห้าวันแล้วออกมา
ถ้าคุณผู้ชมอยากลองคุณผู้ชมขา หนึ่งพัน บาทไม่ได้ยุ่งยากเลยแล้วก็ไม่ต้องเสียค่าส่งอะไรใดๆเพิ่มแล้วใน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทคุณรับไปเลยหกขวด สนใจสั่งได้ที่
เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า หก ห้า สอง สอง แปด เก้า สาม นะคะ และ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง เก้า สาม แอดไลน์ เอ็น วาย หนึ่ง แปด ค่ะแล้วก็สแกน คิว อาร์ code หน้าจอได้เลยนะคะ
นะจ๊ะ
คุ้มจริงๆคุณผู้ชมราคานี้ถ้าไม่ซื้อในรายการนี้คุณไม่สามารถซื้อได้เพราะว่าราคาปกติหนึ่งขวดเนี่ยจากราคาพันนิดๆด้วยนะ
แต่วันนี้คุ้มเลยนะโปรเด็ดมากเลยนะ
คุณรับไปเลย
ขอแถมอีกนิดนึงได้ไหมคะพิเศษมากสำหรับในรายการ นี่นะคะสำหรับท่านไหนที่กำลังมองหาอาชีพอยู่ และต้องการรายได้เสริม สามารถติดต่อเข้ามาที่ ไลน์ แอด เอ็น วาย หนึ่งแปด
เอาตัวแทนใช่ไหม
แล้วก็รับตัวแทนแล้วก็มาเป็นตัวแทนขายด้วยกัน อยากให้เริ่มใช้ก่อนพอดีแล้วค่อยบอกต่อ เพราะมันเป็นการช่วยเหลือกันอยู่แล้ว
นี่เลยคุณผู้ชมคะสามารถซื้อได้ในหมายเลขเดียวกัน หรือต้องการเป็นตัวแทนกำลังหาอาชีพอยู่ ก็โทรหมายเลขเดียวกัน วันนี้สุดยอดมากขอบคุณคุณกุ๊กค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เรามีพ่อค้ารสแซ่บมากคุณแม่หมู
ทำมือนี่คืออะไรคะ
โอ้ยหมูกรอบอร่อยมากหนูลองชิมแล้ว
เอาเหรอ
แต่แต่เวลาเขาเล่นซ่อนแอบกันเลยนะคุณแม่ต้องดู
คนนี้ เดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาแซ่บกันต่อค่ะ
ทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
ร่วมทำมาหากินโดยแผ่นแปะบรรเทาปวด เอส โอ เอส Plus Far Infrared Patch ติดแน่นแปะง่ายคลายปวด
เห็นไปต่างประเทศด้วยเหรอ
ใช่ครับไปมาเลเซีย
ไปทำอะไรที่มาเลเซีย
ไปทำอาหารไปทำเป็นพ่อครัวไทยซีฟู้ดที่นั่นเงินเดือน สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย เหรียญตอนนั้นเหรียญหนึ่งสิบจุดสี่บาทประมาณสองหมื่น
สองหมื่น
ห้า
สองหมื่นห้า
แล้วให้โรยลุงเขาอยากกลับไทยเหรอ
คิดถึงเมืองไทยเหรอกลับมา
คิดถึงพอวันที่กลับอ่ะผมมีเงินอยู่ในกระเป๋าสองหมื่นกว่าบาทผมก็โดนเขาหลอกวนอยู่ในสนามบินจนเงินหมดอ่ะ
อ้าว
ทำไมอ่ะ
ไม่กลับสักทีเลย
โง่ไงแล้วก็หลอกจูงมือผมไปซื้อตั๋วเครื่องบินตรงนี้พอไปถามเขาก็บอกซื้อตั๋วเลยค่ะพอไปถามเขาบอกซื้อจริงๆเขาไม่ได้หลอกหรอกเราบอกเขาว่าเราซื้อตั๋วแหละ
อ่าแล้วซื้อหลายรอบหลายรอบเงี้ยเราก็ซื้อเหรอ
เออซื้อเสร็จก็ไม่มีคนพาขึ้นขึ้นเครื่องบินสักทีนึง
ก็ไม่รู้ว่าขึ้นตอนไหน
เขาประกาศอะไรเขาประกาศอะไรเราก็ไม่รู้เรื่องสักทีนึง
ฟังไม่ออก
จนแบบเงินหมดแล้วหกเหลือหกเราจะกลับบ้านไงเราลงมาข้างล่างหาน้ำหาท่ากินหน่อยเจอลุงแท็กลงมาเจอลุงแท็กซี่เขาถามว่าจะไปไหนบอกจะกลับบ้านบ้านอยู่จะกลับบ้าน
ที่ประเทศไทย
ไม่รู้จะกลับยังไงเหลือตังค์อยู่แค่นี้เขาก็เลยดูแลผมแหละจัดการให้เรียบร้อยจนมาถึงด่านสะเดาเลยพาข้ามฝั่งข้ามข้ามข้ามด่านมาเขาก็พามาหาที่พักเขาถามมีเงินไม่มีเงินก็เลยพามาเจอผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็พาผมไปหาที่พงที่พักหาข้าวหาข้าวให้กินแหละแล้วก็ซื้อตั๋วรถให้กลับกรุงเทพ
ผู้หญิงนั้นเขาเป็นใคร
เขาไม่รู้จักเขาเป็นโสเภณีอยู่ที่นั่นใจดีมาก
แล้วเขาก็แล้วเขาก็ดูแลอันเหรอ
ใช่ครับ
อันอุดหนุนเขาไหม
ไม่มีตังค์
กี่ปีมาแล้วไอเหตุการณ์เนี้ย
ก็ประมาณเอ่อแปดปีเก้าปีผ่าน
ค่ะอยากจะบอกว่าอันอยากจะขอบคุณเขาไหม
ขอบคุณมากมากเลย
ขอบคุณเขาเลยอัน
ขอบคุณพี่คนนั้นมากๆเลยครับ
ขอบคุณคนนี้เลย
ไม่ใช่หน้าอย่างนี้ตอนนั้นสวยกว่านี้พี่ล้อเล่น
ขอบคุณก็เลย
ครับขอบคุณมากนะครับวันนั้นใครที่ช่วยเหลือผมไว้ที่หาดใหญ่มั้งด่านสะเดานะครับให้ที่พักผมสองคืนขอบคุณมากครับ
แต่เห็นบอกว่าพอกลับมาอันก็ตั้งหลัก
มาอยู่พัทยาก่อนแล้วก็มาเป็นพ่อครัวอยู่มาเป็นพ่อครัวอยู่รอยัลการ์เด้นก่อนอยู่ในครัวคนนาชาติจะอยู่ในแผนกอาหารไทยซีฟู้ดแล้วทีนี้ออกมาอยู่โพไซดอนเป็นร้านอาหารจีนแท้เลยทำพวกหม่าล่าอะไรเงี้ยแล้วก็ของร้านคนจีนอยู่นั่นเป็นหัวหน้าครัว
ประสบการณ์อ่านเยอะนะจะว่าไปอ่ะ
แล้วก็เสร็จแล้วจากนั้นก็ออกมาเป็น Executive Chef เลยที่ไมรีสอร์ทพัทยาใต้ครับเสร็จแล้วก็ไปเป็นหัวหน้าครัวที่ภัตตาคารโทบี้ฮังกี้อีแหลมบาลีไฮทำอาหารจีนติ่มซำแล้วก็ขายหมูกรอบตัวนี้ด้วยแต่ว่าก็ขายหมูกรอบตัวนี้แหละแต่ตอนนั้นจะเป็นทำเป็นหนังเป็นสูตรเรียบหนังเรียบๆแบบฮ่องกง ขายตรงนั้นนะขายดีมากคนจีนมาเจออู้
แต่
ทอดวันหนึ่งสี่สิบห้าสิบโลแขวนอยู่หน้าร้านอ่ะ
เห็นบอกว่าอะไรนะเจอโควิดใช่ไหม
ใช่ครับเขาก็ต้องหยุดตรงนั้นเขาก็ระงับเพราะว่าโควิด
โควิดนี่
ตรงที่เราทำงานอยู่
ใช่ครับแล้วผมก็เลยออกมาเปิดร้านเองเปิดร้านขายข้าวผัดปูเพราะว่าว่าตัวเองก็คือว่าเราเราได้ชื่อเสียงมาจากข้าวผัด
คือกำลังมองว่าอ่านเนี่ยเขา crazy about การทำอาหารทุกอย่างดูรอยสักเขาสิคะคืออุปกรณ์ครัวหมด
พอพอหลังจากหลังจากที่ผมผมผมหลงไหลหลงไหลหลงไหลอาชีพนี้
ผักเผือกเต็ม
แม้ว่าผมจะตกงานระเหตุระเหเร่ร่อนไปทั่วประเทศแต่ก็งานก็ต้องครองอาชีพพ่อครัวอยู่ตลอด
ไม่รู้นะพี่มอสุว่ายังไงอันก็มีวิชาชีพติดตัวนะอันไม่อดตายหรอก
ครับ
อันไปไปไปสอนคนให้มีอาชีพด้วยเหรอ
เอาน้องนี่เป็นลูกศิษย์คนสุดท้องเลยจ้ะอายุสิบสี่ปีน้องฝ้ายน้องฝ้าย
ฝ้ายเป็นลูกศิษย์ของพี่อันเหรอลูกหนูหนูมาเป็นลูกศิษย์เขาได้ยังไง
คือตอนแรกพ่อเป็นลูกศิษย์ค่ะ
ตอนตอนพ่อมาแบกเป้ใบนึงนะพี่มากินมันนอนอยู่บ้านผมนะยี่สิบกว่าวันนะขากลับเอามาเรียนจ่ายค่าครูสิบแปดบาทขากลับมาเงินเขาอีกพัน
ให้เขาอีก
ให้เขาอีก
มันหายไปยี่สิบวันมากลับเงินคืนสองหมื่น
เฮ้ยโอ้โห
นั่ง
นี่พ่อเขา
พ่อมันตอนมาคือผลเขาได้รับผลกระทบโควิดมาเป็นหนี้เป็นสินคือเขาไม่มีทางออกแล้วเขาบอกนี่ไม่ใช่ทางเลือกแต่เป็นทางรอดผมก็พูดอย่างนี้แหละมึงจะทำกินขึ้นมาคุยก่อน
อ๋อเห็นบอกว่าพอไปทำขายรายได้เดือนเป็นแสนเลยเหรอ
ตอนนี้ประมาณแสนกว่าๆครับผม
โอ้โห
ครับ
โอ้ยนี่ขายดีกว่าอีตาอันอีกนะ
เออนี่ต้องหลบเลยถ้าจะติดต่ออยากเรียนรู้หมูกรอบ
เจอที่ไหนไปดักว่าล่อตรงไหนได้
ซื้อหมูกรอบเชิญได้นะครับ
ที่
แยกจอมเทียนชัยพฤกษ์เลี้ยวซ้ายไปข้ามถนนรถไฟไปเจอเลย
แล้วเราต้องโทรถามไหมว่าขายวันไหนบ้างอ่ะ
ก็โทรได้แต่ผมไม่รับครับ
ก็แล้วแต่บุญแต่กรรมแล้วกันรู้แต่
เป็นพ่อค้าที่หยิ่งมาก
ไม่ได้หยิ่ง
ไม่ได้ยิงแต่กวนเอางี้เจ๊
เดี๋ยวฝากเบอร์โทรให้
เขามีเบอร์โทรให้ด้วยนี่เลยนี่ใช่ไหมอันจ๋าศูนย์หกสองว่ะ
ครับศูนย์หกห้าแปดศูนย์เก้าเจ็ดแล้วถ้าโทรมาไม่ต้องรับก็ไม่ต้องโทรซ้ำนะครับฝากข้อความมาได้เลยถ้าสำคัญจริงๆผมโทรกลับแล้วก็ถ้าเป็นลูกค้าไม่ต้องโทรมาเลยครับอยากกินไปรอเลยบ่ายสามโมงครึ่งเพราะโทรมาผมก็ไม่รับจองเพราะลูกค้าหน้าบ้านเขาด่าผมเขาเข้าแถวกันอยู่แล้วอยู่ดีมีคนมาจองไว้จองไว้เขาจะด่าผมปะล่ะเป็นพี่ไฮพี่ไฮด่าปะล่ะ
ด่าที่เอาไว้ทำไมล่ะ
ท่านผู้ชมคะคือคือกำลังมองอ่านว่าในความสนุกเฮฮาไร้สาระบ้างอะไรบ้างของเขาเนี่ยแต่มันมองเห็นสิ่งหนึ่งที่เขาสู้แล้วก็ไม่ยอมหยุดพัฒนาตัวเองตลอดเวลาซึ่ง
ก็ดูจากชีวิตของเขาสิไหมทำร้านไม่รู้กี่ร้านนะคือเขาไม่เคยหยุดเลย
ประสบการณ์แน่นๆนะเอาดีกว่า
ประสบการณ์ชีวิตเยอะจริงๆอ่ะอัน
คือประสบการณ์ไม่ใช่ประสบการณ์ร่ำรวยนะคือล้มลุกคลุกคลาน
ใช่ครับ
เขาก็ลองผิดลองถูกจนวันหนึ่งเขาก็
ก็ความสำเร็จตรงนี้ผมบอกเลยว่ามันได้มาจากความล้มเหลว
ใช่
โอ้นั่นเนาะเออจริงๆ
มันหาซื้อไม่ได้นะ
แต่ส่วนใหญ่ผมจะเตือนทุกคนนะครับที่ล้มเหลวจริงๆคุณไม่ได้ล้มเหลวในสายอาชีพคุณล้มเหลวตัวของคุณเอง
ใช่
คุณไม่ตั้งใจมากพอ
ใช่
เพราะว่าที่ผ่านมาในชีวิตเนี่ยผมไม่ตั้งใจเองมันถึงพังหมดไม่โทษคนอื่นเลยครับ
โอ้โห ไม่มีอะไรล้มเหลวเลยชีวิตของมนุษย์มีแต่คุณล้มเลิกเท่านั้น
ใช่ครับพี่
คุณไม่ทำต่อ
ฟังเรื่องราวของเขาเนี่ย
ผมรู้สึกยังไงนะ
เดี๋ยวถามเอง
ผมรู้สึกทุกครั้งที่เขาเฟลไว้อะ มันเป็นประสบการณ์เพื่อก้าวหน้าไปต่อไปถ้าเขาไม่ได้แพ้ตรงนั้นอ่ะไม่มีทางที่จะถึงวันนี้อ่ะ
แต่ว่าเราไม่รู้นะตักเชื่อว่าใครก็ตามนะถ้าเกิดได้มาสัมผัสอันเชื่อว่าทุกคนต้องชอบเขาอะ
เขามีเสน่ห์
เออ
แล้วมีพรสวรรค์ด้วยคืออยากบอกว่าเมื่อเมื่อสักครู่นี้พี่สุชิมแล้วหมูกรอบกรอบและรสชาติดีจริงๆ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไปโอ้โห
หมูกรอบของเราไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะพี่เราจะชูรสชาติของหมูสามชั้นเอาไว้เราจะปรุงนิดหน่อยชูรสเราไม่ใส่จริงๆแล้วเราเน้นที่ความสดความใหม่ทำเสร็จปุ๊บออกเลยครับ
นั่นแหละมันดีตรงนี้ด้วยเนาะลูกค้าถึงติดใจอะไรเงี้ย วันนั้นมาหากินสมัยนี้นะรสชาติจะต้องเด็ดแล้วเทคนิคการขายก็สำคัญนะ
ใช่
หมูกรอบซ่อนแอบนะคะวิธีการขายเนี่ยไอ้ตรงคลิปนั้นมันจุดเลยนะเจ๊นะมันจุดประกายเลยคลิปนั้นนะ
เขาเรียกว่าธรรมดาโลกไม่จำ
เออธรรมดาโลกไม่จำอ่ะแต่ด้วยความสไตล์กวนของเขาด้วยแต่ที่สำคัญเมื่อกี้เจ๊ชิมแล้ว
อร่อยด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ปรบมือให้อันและอันขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ตัวอย่างที่ดีมากเลยชีวิตอันมาก
วันนี้ก่อนจากกันพี่สุนก็มีคำคมมาฝากนะคะ
ว่า
ถ้าหิวให้เข้าห้องครัว แต่ถ้าอยากเสียตัวมาห้องเจนะจ๊ะ
ลาก่อนแล้ว
เครียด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 นะถ้าอยากเจอเรานะวันจันทร์ถึงวันศุกร์บ่ายสองโมงช่องวันสามสิบเอ็ด ขอบคุณมากวันนี้ลาไปก่อน
ทำมาหากินทำมาหากิน ทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ